สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับ Bearzeed นะครับ วันนี้มาชวนทำเมนูกับแกล้มสไตล์เด็กหองบ ยี่สิบ บาทนะครับ พอดีเพื่อนผมเนี่ยมีปาร์ตี้ที่คอนโดนะครับ เพื่อนๆเป็นปาร์ตี้เบียร์เลย เราก็เลยจัดเป็นเมนูง่ายๆนะครับ ด้วยงบ ยี่สิบ บาทนะครับ ตามยุคเศรษฐกิจนะครับ เพื่อนๆเราไปซื้อไข่มา สาม ฟองนะครับ ใส่นมสดที่มีอยู่ในตู้เย็นลงไป แล้วก็ผงปรุงรสเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็คนๆตีๆให้เข้ากันแบบนี้นะครับ บอกว่าเมนูไข่เนี่ยเป็นเมนูกับแกล้มชั้นเยี่ยมเลยนะครับสำหรับคนงบน้อยนะ กินกับอะไรก็อร่อยนะครับเพื่อนๆ เราจะใส่ต้นหอมซอยลงไปเล็กน้อยนะ เพราะว่าในตู้เย็นของผมเนี่ยก็มีต้นหอมซอยอยู่เหมือนกัน โอเคครับ ได้เวลาทำแล้วนะครับ เราก็ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไป เมื่อกระทะร้อนนะครับ เราก็จะเทไข่ลงไปเลยครับเพื่อนๆ นี่ทำการเจียวไปแบบนี้เลยนะครับเราต้องรอให้กระทะร้อนจัดๆนิดนึงนะ มันจะได้ฟูขึ้นมาแบบนี้นะครับ กระทะของผมเป็นกระทะที่แบบทอดไข่ได้พอดีมากๆเลยนะครับ เราก็ใช้ตะหลิวเนี่ยค่อยๆเขี่ยไข่ที่เริ่มเซ็ตตัวสุกเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ให้ไข่ที่ยังไม่สุกเนี่ยไหลลงไปรอบๆแบบนี้นะครับ มันก็จะได้ความเป็น layer ของเนื้อไข่ จะบอกว่าตอนนี้นะครับเราจะใช้ไฟอ่อนๆนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าไข่เริ่มเซ็ตตัวสุกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะต้องทำเป็นไข่ทูโทนใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยเดี๋ยวจะไหม้นะครับเพื่อนๆ เราก็ทอดให้สุกทีละด้านนะครับ เราก็คอยดูอีกด้านหนึ่งว่าสุกแล้วหรือยัง ถ้าสุกแล้วเราก็ทำการกลับอีกด้านหนึ่งลงไปครับ นี่ตอนนี้ผมก็กำลังรอเวลาอยู่นะครับ มันจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะ เพราะเราทอดด้วยไฟอ่อนนะครับ นี่เมื่อข้างล่างเริ่มสุกแล้ว เราก็กลับด้านลงไป และเราก็ตอกไข่อีกใบหนึ่งเนี่ยใส่ลงไปครับเพื่อนๆ จริงๆจะกินเป็นเมนูไข่เจียวปกติได้นะ แต่ว่ามันจำเจเกินไปก็เลยหาวิธีแปลกๆทำนะครับ ซึ่งก็อร่อยเหมือนเดิมเลยครับ แต่ว่าเพิ่มเติมคือความคิดสร้างสรรค์เท่านั้นเองนะครับ ผมก็เอาฝามาปิดนะ เพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันมากระทบกับหน้าไข่ที่ผมตอกลงไปนะครับ มันจะได้สุกเร็วๆ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะได้สีสวยยังไม่ไหม้ด้วยนะครับ นี่ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ไข่ข้างบนก็จะเป็นลาวาแบบนี้นิดนึงนะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมพร้อมไปปาร์ตี้นะครับ ตักข้าวใส่กล่องแล้วก็เอาไข่เนี่ยราดลงไปบนข้าวแบบนี้เลยครับ กินกับซอสพริกนะครับ หรือจะราดซีอิ๊วโรยพริกไทยเนี่ยก็อร่อยโดนใจแน่นอน ยังไงก็ขอฝากเมนูกับแกล้มง่ายๆ สไตล์เด็กหอเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเมนูเด็ดจากไข่ที่เอาไว้กินเป็นกับแกล้มได้เนี่ย คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยทำเมนูนี้ไปกินเป็นกับแกล้มแล้ว คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ